สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆ นะครับ อยู่นี่อยู่สวนยางคือเก่านะครับ เพิ่งหยอดน้ำกรดแล้วนะครับผม ฝนก็บ่ตกพี่น้อง ฮ้อนเอาครับ ข้าวก็สิได้กินบ่ดอกพี่น้องครับ แห้งแล้งหลายนะครับ หยอดน้ำกรดกำลังแล้วครับ อันนี้คือมีดที่ 3 นะครับ หลังจากขายไปนะครับ มีดที่ 3 นะครับ เป็นบางต้นครับ ออกเป็นบางต้นพี่น้องครับ มื้อแลงคืนหยุดครับ เดี๋ยวมื้อนี้มื้ออื่นก็สิตัดหญ้านะครับ ใส่ขี้วงขี้งัวนะครับ บำรุงให้เพิ่นนะครับเนาะ หลังจากบ่ได้บำรุงให้เพิ่นนะครับ เดี๋ยวพาย่างชมเรื่อยๆ นะครับ หยอดน้ำกรดเพิ่งแล้วนะครับ พี่น้อง มีดที่ 3 ครับ ตัวออกแน่ออกหน่อยออกหลายก็ปนๆ กันไปนะครับ มีดที่ 3 นะครับ เดี๋ยวพาย่างเลาะย่างชมนะครับ มีดที่ 3 แล้วนะครับ ต้นยางบ่หลายนะครับ ต้นบ่หลาย มีดที่ 3 ครับ กำลังย่อยอยู่พี่น้อง บ่ได้เอาน้ำกรดมาให้ มาหยอดไว้ให้ นี่แหละครับบรรยากาศนะครับ อยู่สวนยางเจ้าของนะครับ อยู่ข้างบ้านนะครับเนาะ ประมาณนี้นะครับ มีดที่ 3 นะครับ เดี๋ยวพาย่างชมเรื่อยๆ นะครับ ต้นออกหลายก็ออกหลาย ต้นออกน้อยก็ออกน้อยนะครับ สลับสับปนกันไปนะครับ เดี๋ยวสิตัดหญ้าออกแล้วก็ใส่ขี้งัว ใส่ปุ๋ยบำรุงให้เพิ่นนะครับ ประมาณนี้แหละครับพี่น้องเอ๋ยนะครับ เดี๋ยวพาย่างชมเรื่อยๆ นะครับ กรดกำลังสิแห้งนะครับพี่น้อง <coughs> บรรยากาศนะครับ แดดออกแล้ว เมื่อมีงานรถหงรถแห่กะเข้าสวนยางคือเก่านะครับพี่น้อง <laughs> เนื่องจากเข้าพรรษาอยู่นะครับ บ่มีงานเฮาก็มากรีดยางนะครับ บ่มีงานนะครับ มีสาม ของแท้ครับพี่น้อง ของแท้บางต้นนะ ของแท้เป็นบางต้นนะครับ <laughs> ประมาณนี้นะครับ บรรยากาศอีสานบ้านเฮาครับ เอาพบกันคลิปหน้ากันแล้วกันนะครับ อยู่ดีมีแฮงสุขสุขคน สวัสดีครับผม